อัปเดตข่าวสารตัดเงินผู้สูงวัยล่าสุดคลังชี้แจงแล้วสรุปแล้วเป็นแบบนี้นะคะเป็นข้อมูลจริงจาก Facebook Fanpage ของหน่วยงานเลยนะคะเป็นอย่างไรก็ฟังคลิปนี้กันให้จบค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะหลังจากที่หลายๆคนก็เคยได้ข่าวนะคะว่าจะมีการเสนอนะคะตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุบางกลุ่มนะคะออกไปซึ่งทางเพจของเกดเองนะคะก็ได้นำเสนอให้ทุกคนได้ฟังนะคะล่าสุดทางกระทรวงการคลังเขาก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะว่าสรุปแล้วนะคะเรื่องจริงเป็นอย่างไรกันแน่ค่ะเป็นข้อมูลข่าวสารจาก Facebook Fanpage กระทรวงการคลังโดยตรงนะคะข้อมูลนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะคะเขาได้บอกไว้ว่ากระทรวงการคลังนะคะขอชี้แจงประเด็นที่มีข่าวลือหรือส่งต่อกันในสื่อออนไลน์นะคะว่ากระทรวงการคลังจะมีการเสนอตัดสิทธิเบี้ยยังชีพของประชาชนนั้นนะคะกระทรวงการคลังก็ขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวหรือข่าวดังกล่าวนะคะไม่เป็นความจริงค่ะกระทรวงการคลังไม่ได้มีแนวคิดที่จะตัดสิทธิ์ดังกล่าวเนื่องจากทราบดีว่าจะส่งผลกระทบและเป็นการซ้ำเติมประชาชนนะคะทางกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าเป็นข่าวลือนะคะเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงนะคะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเพราะว่าหลายๆสื่อนะคะก็ได้ออกมาให้ข่าวไปในแนวทาง เดียวกันนะคะว่ากระทรวงคลังนั้นก็จะมีการเสนอนะคะแต่กระทรวงการคลังบอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะคะทั้งนี้นะคะได้ชี้แจงไว้ด้วยนะคะเพิ่มเติมว่าข่าวที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการตีความที่คลาดเคลื่อนนะคะโดยแนวคิดที่มีการเสนอให้ทบทวนผู้ได้รับสิทธิ์เบี้ยคนชราเฉพาะกลุ่มที่ เป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยและไม่ได้มีความจำเป็นต้องพึ่งพาเบี้ยคนชราในการดำรงชีพนะคะเพื่อนำเงินส่วนต่างจะได้มาช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยนั้นนะคะเป็นเพียงข้อเสนอในเชิงวิชาการที่มีการเสนอเป็นการภายในเท่านั้นนะคะหากมีการดำเนินการในอนาคตจะต้องมีการพิจารณาหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือมีความจำเป็นต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะในส่วนตรงนี้นะคะเขาก็สรุปง่ายๆนะคะว่าเป็นเพียงการเสนอแนวคิดเท่านั้นนะคะจะทบทวนสิทธิเบี้ยคนชราในกลุ่มผู้คนชราที่มีฐานะร่ำรวยนะคะไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาทางภาครัฐและก็เป็นเรื่องของข้อมูลทางวิชาการภายในเท่านั้นนะคะยังไม่ได้ดำเนินการจริงนอกจากนี้ค่ะในส่วนของการดูแลกลุ่มผู้มีรายได้น้อยล่าสุดกระทรวงการคลังก็ยังได้มีการขยายสิทธิการใช้ระบบขนส่งสาธารณะผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะโดยก่อนหน้านี้นะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้เพียงรถขสมก BTS MRT และรถไฟนะคะก็จะให้สามารถใช้สิทธิ์เพิ่มได้ในส่วนของรถเอกชนร่วมขสมก รถเอกชน และส่วนราชการกรุงเทพมหานคร รถเอกชนร่วมบขส.และรถเอกชน รถสองแถวรับจ้างและเรือโดยสารสาธารณะนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเปิดให้ผู้ประกอบการขนส่งเหล่านี้นะคะ สมัครเข้าเป็นผู้ให้บริการให้แก่ผู้มีสิทธิ์ตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ และก็จะสามารถเปิดให้บริการรับชำระเงินจากผู้มีสิทธิ์ตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ สรุปมาเป็นว่าในเรื่องของการเสนอตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการเสนอนะคะ เป็นเรื่องของทางวิชาการนะคะ ที่จะทบทวนสิทธิ์ในส่วนของผู้สูงอายุที่มีฐานะร่ำรวยนะคะ เพื่อที่จะได้นำเงินส่วนต่างไปดูแลผู้ที่มีรายได้น้อย ทุกคนฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันไว้ได้ค่ะ หรือใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อยากแชร์ให้ผู้ติดตามของเราได้อ่านกันนะคะ ก็บอกกันไว้ได้เลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ กระทรวงการคลังชี้แจงข้อมูลเท็จจริงเป็นแบบนี้แล้วนะคะ และสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ